ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย นมัสการหลวงพ่อวิริยังอินทโล ค่ะ ดิฉันสมใจเทศสูงเนินนะคะ เอ่อฟังจากนามสกุลก็คงจะรู้ว่ามาจากโคราชค่ะ แต่ก็ มาอยู่ที่ลำปางยังไม่ครบปีค่ะเพิ่งแปดเดือน ก็ ที่มาอยู่ลำปางนี่ก็เพราะว่าต้องมาอยู่กับน้องเพราะตัวเอง เอ่อสูงอายุขึ้นนะคะและความ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ก็ได้ ผ่าเข่านะคะก็เลยน้องก็เลยต้องรับมาอยู่ที่ลำปางค่ะ แล้วก็ต้อง เอ่อ ขอโทษคุณจริยาด้วยนะคะที่แซงคิวอะค่ะ ค่ะ เอ่อ ดิฉัน เป็นข้าราชการบำนาญของวิทยาลัยเทคนิคนะคะ ที่เกษียณอายุก็เกษียณอายุอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์นะฮะอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็เป็นครูแผนกช่างไฟฟ้านะคะ เกษียณอายุมานะฮะหลวงเลี้ยงมาก็ประมาณสิบหกปีแล้วค่ะ นะ หลวงเลี้ยงโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะฮะก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะคือแต่ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ก็คือไม่เป็นอะไรเลยรอหลวงอย่างเดียวนะฮะ ขออภัยค่ะ และที่ได้มาอบรมอยู่ที่ วัดเชตวันเนี่ยนะคะก็ พอดีตัวเองต้องรักษาสุขภาพคือเข่าต้องเดินให้ได้ ก็ไปเดินที่สวนเคลางนะคะสวนสุขภาพตอนเช้า ก็ไปเจอรูปนะหลวงพ่อที่ประกาศโฆษณารับสมัครอยู่ ก็เลยตามหาวัดเชตวัน เพราะไม่เคยรู้จักวัดเชตวันค่ะเพิ่งมา ก็มาเจอเอ่อ คุณณรงค์ศักดิ์นะคะรับสมัครอยู่นะ แล้วก็ ท่านก็แนะนำนะ ว่าให้มาเรียน เราเองก็อยู่ว่างๆนะคะก็ เลยตัดสินใจสมัครเรียนนะฮะ ก็เรียนไปนะฮะในช่วงนี้ก็ นะเข่าก็ยังไม่ค่อยดีก็ยังต้องพบหมออยู่นะฮะแล้วอีกโรคหนึ่งก็คือ พอปวดขานะฮะก็ทำให้สุขภาพคือนอนไม่หลับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะ นอนไม่หลับแล้วก็ตื่นมากลางดึกนะฮะ เข้าห้องน้ำ ก็ทำให้เราหลับไม่ได้ตอนเช้ามาก็มีอาการปวดศีรษะนะคะ เมื่อได้มาอบรมที่หลวงพ่อนะฮะก็ทำให้สุขภาพ นะหัวเข่า ไม่ต้องทานยานะยาแก้ปวดอะไรพวกนี้เราก็ รู้สึกว่าห่างไปเลยค่ะ ไม่ขาดแต่ก็มีบางช่วงนะคะไม่ไม่ใช่หายไปทีเดียวเลยอะไรแบบนี้นะคะ นะ ก็รู้สึกมีอาการดีขึ้นนะเมื่อเราไม่ปวดนะยาก็ไม่ต้องทานแล้วก็ นะการหลับก็หลับลึกค่ะบางทีหลับตั้งแต่ สองทุ่ม นะ สองทุ่มจนถึงตีสี่ตีห้าค่ะแล้วก็มาเรียนที่หลวงพ่อก็ พัฒนาดีขึ้นนะฮะก็ไม่ นอนก็นอนหลับดีนะฮะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ นะฮะ หลวงพ่อนะคะที่ ได้ นะ นะสอนสมาธิในการที่ทำให้เรา อาการต่างๆเราได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณ พระอาจารย์นะคะแล้วก็ คณะครูพี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่ให้ความอบอุ่นในขณะที่ดิฉันมาอยู่ที่ลำปางเนี่ยค่ะนะก็มาเจอเพื่อนๆนะคะที่ดีนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียง